การพาธุรกิจไปบุกตลาดต่างประเทศเนี่ยมันท้าทายสุดๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องจะสื่อสารการตลาดยังไงให้มันปัง ให้ข้อความแบรนด์เราเข้าไปนั่งในใจลูกค้าต่างชาติได้เนี่ย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แบบเจาะลึกเลยค่ะ ว่าบริการแปลเอกสารการตลาดระดับเทพเนี่ยเขาทำกันยังไง
ใช่เลยครับ เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะ คือมันไม่ใช่แค่ขับเปลี่ยนคำเฉยๆ การแปลการตลาดจริง ๆ เนี่ย มันต้องทะลุไปถึงเรื่องวัฒนธรรมเลย ต้องเข้าใจ insight คนท้องถิ่น แล้วก็ยังต้องคุมโทนเสียงของแบรนด์ให้เป๊ะ เหมือนต้นฉบับเป๊ะๆเลยด้วย วันนี้เราลองมาดูกันจากข้อมูลของผู้ให้บริการที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้จริง ๆ อย่าง Pawano Translation เป็นกรณีศึกษา ว่าเขามีวิธีจัดการกับความท้าทายพวกนี้ยังไงบ้างครับ
โอ้ฟังดูมีรายละเอียดเยอะมากเลยนะคะเนี่ย แล้วบริการที่ว่านี่ เท่าที่ดูข้อมูลมานี่คือ มีตั้งแต่โบรชัวร์แผ่นพับ ใบปลิว ไปจนถึงฉลากสินค้า ป้ายโฆษณาแบนเนอร์ หรือแคตตาล็อกสินค้า คือทำได้หมดเลยอะแถมรองรับตั้ง แปด ภาษาเนี่ย อังกฤษ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี ลาว เขมร พม่า เวียดนาม จุดที่น่าทึ่งคือ เขาใช้นักแปลเจ้าของภาษาทำงานร่วมกับนักแปลไทยที่เก่งเรื่องการตลาดโดยตรงเลย แบบนี้มันต่างจากแค่แปลทั่วไปยังไงคะ
จุดต่างสำคัญอยู่ตรงนี้แหละครับ มันหมายความว่านักแปลต้องไม่ใช่แค่เก่งภาษานะครับ แต่ต้องเข้าใจด้วยว่าคนแต่ละชาติเนี่ยเขาตอบสนองต่อ Key Message แบบไหน ต้องสื่อสารอารมณ์ยังไงให้โดนใจ ต้องปรับเนื้อหาให้เนียนไปกับวัฒนธรรมเขา แล้วที่สำคัญมากๆ คือต้องรักษาเสียงของแบรนด์เอาไว้ให้ได้ เช่น ถ้าแบรนด์เราดูขี้เล่นเป็นกันเอง แปลออกมาก็ต้องขี้เล่นเหมือนเดิม ไม่ใช่กลายเป็นทางการไปซะงั้น เนี่ยแหละครับ คือพลังที่ทำให้การสื่อสารมัน work จริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่แปลให้มันถูก แต่ต้องแปลแล้วขายได้ด้วย อย่างนี้การแปลเอกสารแต่ละแบบก็ต้องมีเทคนิคต่างกันไปสิคะ อย่างฉลากสินค้า หนูเดาว่าต้องเป๊ะสุดๆ เลย เพราะอาจมีเรื่องกฎหมายหรือข้อมูลสุขภาพเข้ามาเกี่ยว
ถูกต้องเลยครับ ความแม่นยำสำคัญสุดๆ แต่พอเป็นใบปลิวหรือแบนเนอร์ โจทย์จะเปลี่ยนไปเลย เน้นสั้นกระชับเตะตา ดึงความสนใจให้ได้ในเสี้ยววินาที ส่วนโบรชัวร์หรือแคตตาล็อกนี่ เปรียบเหมือนทูตของแบรนด์เลยนะครับ ต้องให้ข้อมูลครบถ้วนสร้างความน่าเชื่อถือ สื่อถึงตัวตนคุณค่าของแบรนด์ให้ได้มากที่สุด คือแต่ละแบบต้องการความใส่ใจคนละมุมกันเลยครับ
โห ละเอียดจริง ๆ ค่ะ แล้วความน่าเชื่อถือของบริการพวกนี้มันมาจากไหนคะทำไมแบรนด์ใหญ่ ๆ ถึงกล้าฝากหน้าตาของตัวเองไว้กับเขา
หลักๆ เลยคือเรื่องคุณภาพที่จับต้องได้ครับ ตั้งแต่การคัดนักแปลที่ต้องเก่งจริง แล้วก็เชี่ยวชาญเฉพาะทางจริง ๆ ที่สำคัญคือเขาไม่ได้แปลเสร็จแล้วจบนะครับ แต่มีบริการหลังส่งงาน มีระบบให้ลูกค้าติดตามงานได้ตลอด แบบนี้มันสร้างความมั่นใจได้เยอะเลยครับ แบรนด์ใหญ่ ๆ ถึงเลือกใช้ เพราะเขามองหา partner ที่เข้าใจแบรนด์จริง ๆทำงานได้หลายภาษา คุณภาพต้องมาก่อน แล้วก็ต้องยืดหยุ่นพอจะปรับตามโจทย์ได้ด้วย แถมขั้นตอนสั่งงานก็ไม่ยุ่งยากเลยครับ แค่ส่งไฟล์ ประเมินราคาจ่ายเงินแล้วก็เริ่มแปล ตรวจสอบส่งมอบจบเลยง่าย ๆ
ฟังดูครบเครื่องมาก ๆ เลยค่ะ สรุปง่าย ๆ ก็คือ การลงทุนกับบริการแปลการตลาดดีๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่จ่ายเงินเพื่อให้ได้คำแปลเฉย ๆ แต่เป็นการลงทุนเพื่อให้แบรนด์เราสื่อสารออกไปได้ชัดเจน ทรงพลัง สร้างภาพลักษณ์ที่ดี แล้วก็ที่สำคัญคือเข้าไปอยู่ในใจลูกค้าทั่วโลกได้จริง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันคือการลงทุนเพื่อการเติบโตในระยะยาวจริง ๆ แล้วก็ขอทิ้งท้ายชวนคิดต่ออีกนิดนึงนะครับว่า นอกจากแปลข้อความให้เป๊ะปังตามวัฒนธรรมแล้วเนี่ย ไอเรื่องหน้าตาหรือ visual design ของสื่ออย่างพวกโบรชัวร์แคตตาล็อก รูปภาพ สีสันต่างๆ เนี่ย มันจำเป็นต้องปรับให้เข้ากับวัฒนธรรมแต่ละประเทศมากน้อยแค่ไหน ถึงจะเรียกว่าเข้าถึงลูกค้าได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริง ๆ น่าคิดต่อมาก ๆ เลยนะครับ ประเด็นนี้